สวัสดีครับผมรีวิวนะครับ Honda Beat New ปี 43 นะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีขาดเกินนะครับป้ายทะเบียนหายนะ รถขายตามสภาพนะครับผมชุดสีก็ไม่ค่อยสวยแล้วกันนะเต็มคันแต่ก็ไม่ค่อยสวยนะขาดแผ่นปิดท้าย 1 ชิ้นนะครับ ระบบทูทีผสมถังนะครับผม นะ เบรกหน้าใช้งานได้นะครับเบรกหลังใช้งานไม่ได้นะแล้วก็ตำหนิมีแต้มนี่ช่วงปลายแกนเกียร์นะ สวิตช์กุญแจเสียนะผมต่อตรงไปนะครับผม แล้วก็ส่วนถังน้ำมัน นี่นะถังน้ำมันใสๆนะครับผมนี่ใส่น้ำมันไปแบบใสๆเลย สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องครับ รถติดเรียบร้อยนะครับผม ไฟหน้าติดปกติ ดับเฉย ครับสตาร์ทใหม่ครับ ไฟหน้าติดนะครับผม เครื่องก็เดินเบานิ่งๆเงียบๆเลยไฟท้ายออกปกตินะ โอเคนะครับเป็นรถมือสองเน้นขายตามสภาพได้ตามรูปขอบคุณครับผม